สร้างโฆษณาแต่ไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะ Facebook แจ้งเตือนว่าเรายังไม่ใส่อีเมล สำหรับคำถามนี้นะคะก็จะเจอในคนที่ยิงโฆษณาใหม่ๆค่ะเพราะว่าเราเนี่ยสร้าง Facebook โดยใช้เบอร์โทรศัพท์หรือว่าสร้างบัญชีโฆษณาด้วย Facebook ส่วนตัวแล้วยังไม่ได้ใส่อีเมลนะคะวิธีการแก้ไขคือให้เรานะคะเข้าไปที่บัญชี Facebook ของเราแล้วเพิ่มอีเมลเข้าไปนะคะแล้วทำการยืนยันอีเมลหรือว่าในบัญชีโฆษณาของเรานะคะที่ใครสร้างเป็นบัญชีธุรกิจใส่ข้อมูลที่เป็นอีเมลนะคะในตำแหน่งข้อมูลธุรกิจเสียก่อนนะคะเพราะว่าในการรายงานผลของ Facebook นะคะเกี่ยวกับโฆษณาต่างๆเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเรานะคะผ่านแอปพลิเคชันตัวจัดการโฆษณาและอีเมลค่ะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไม่ใส่อีเมลเข้าไปนะคะจะทำให้ Facebook เนี่ยไม่สามารถส่งข้อมูลโฆษณามาหาเราได้ฉะนั้นใครที่ยังไม่ใส่อีเมลนะคะก็ไปใส่อีเมลให้เรียบร้อยจากนั้นแล้วก็มาสร้างโฆษณาได้เลยค่ะ